ดีใจแทนน้องเนาะที่มีคนฮักแบบทั้งประเทศหั้นนะพี่น้อง คืออย่างพี่ FC ที่เขามาติดตามสาวหล้าเนาะเพิ่นก็เขียนบอกว่า ติดตามสาวหล้าเลยเด้อมาจากFC น้องอุ๋งอิ๋งว่าซั่นเป็นลูกสาวแห่งชาติว่าน้องอุ๋งอิ๋งอะเป็นลูกสาวแห่งชาติเนาะสาวหล้าเห็นแล้วสาวหล้ายิ้มไปนำเลยพี่น้องแบบ สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋ามื้อนี้มาพบกับช่องสาวหล้า Channel อีกแล้วเด้อ มาพบมาพ้อกันก่อนนอนเด้อพี่น้องมื้อนี้ คนน้อยก็หลับเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ส่วนสาวหล้าก็อยากมาถ่ายคลิปบอกกับพี่ๆ FC เนาะเมื่อก่อนสาวหล้าก็ได้ลงคลิปน้องธิดาลาวไปหาพี่อุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้อง พี่อุ๋งอิ๋งก็ได้ให้เสื้อผ้ามาแล้วก็ให้อวยไส้ให้พรน้องหั้นนะมีแต่พลังบวกเนาะพี่อุ๋งอิ๋งก็ใช้คำว่า เป็นคนดังระดับประเทศเนาะพี่น้องเนาะเป็นสาวหมอลำวงเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเป็นสาวหมอลำที่อายุน้อยเนาะอายุ17 ปีก็แบบคุณภาพเสียงนี่ก็โอ้สุดยอดเลยพี่น้องณตอนนี้ก็ เป็นอันว่าเป็นหมอลำใช้คำว่าเบอร์ต้นๆของประเทศเนาะพี่น้องเนาะน้องก็มีฐาน FC นี่หลายแฮงเนาะพี่น้อง พ่อๆแม่ๆ FC ก็แบบเอ็นดูน้องแล้วก็ฮักน้องเนาะพี่น้องสาวหล้าก็ได้ลงคลิปไปเนาะ ก็มีพี่ FC เพิ่นก็มาติดตามสาวหล้าเพิ่มเนาะพี่น้องสาวหล้าก็ต้อง ขอขอบคุณพี่ FC ของน้องอุ๋งอิ๋งนำเด้อที่มาติดตามสาวหล้าเนาะพี่น้องเนาะ คืออย่างน้องธิดาลาวเพิ่นก็ ฮักแล้วก็ชื่นชอบในตัวของพี่อุ๋งอิ๋งเนาะเป็นไอดอลของเพิ่นเลยก็ว่าได้เนาะพี่น้องเพิ่นก็อยากเป็นคือพี่อุ๋งอิ๋งเพิ่นก็อยากเดินตามรอยพี่อุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องสาวหล้าก็ในฐานะเป็นคนลาวเนาะก็ เห็นน้องธิดาลาวแบบว่ามีไอดอลแบบดังระดับประเทศหั้นนะพี่น้องสาวหล้าก็ขอให้น้องเดินตามพี่เนาะเบิ่งพี่เป็นแบบอย่างเนาะพี่น้องเนาะก็คืออย่างน้องอุ๋งอิ๋งก็เพิ่นเป็นคนที่แบบว่ามีเสน่ห์เด้พี่น้องในการเว้าการจาเสียงเพิ่นก็ไพเราะแรงเนาะพี่น้องเนาะสาวหล้าก็เข้าไปฟังเพลงเพิ่นตลอดเลยเนาะพี่น้องเพิ่นก็เป็นคนภาคอีสานเนาะพี่น้องเพิ่นก็มีความฝันคือกันเนาะมีความฝันอยากสร้างบ้านให้พ่อให้แม่อยาก เฮ็ดให้พ่อแม่มีความสุขอยากเฮ็ดให้พ่อแม่มีชีวิตที่ดีขึ้นเนาะพี่น้องเพิ่นก็เข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นก็สร้างชื่อเสียงแล้วก็สร้างเงินสร้างทองได้มหาศาลเนาะเพื่อไปเฮ็ดบ้านให้พ่อให้แม่อยู่เนาะพี่น้องสาวหล้าเห็นในความแบบว่า มีจิตใจมุ่งมั่นของน้องหั้นนะแบบว่าน้องประสบผลสำเร็จไวเนาะแล้วก็น้องยังสิไปได้อีกไกลเลยเนาะพี่น้องเบิ่งจากฐาน FC ของน้องเนาะพี่น้องสาวหล้าเห็นแล้วป๊าดโตสาวหล้าแบบดีใจแทนน้องเนาะที่มีคนฮักแบบทั้งประเทศหั้นนะพี่น้องคืออย่างพี่ FC ที่เขามาติดตามสาวหล้าเนาะเพิ่นก็เขียนบอกว่า ติดตามสาวหล้าเลยเด้อมาจากFC น้องอุ๋งอิ๋งว่าซั่น เป็นลูกสาวแห่งชาติ ว่าน้องอุ๋งอิ๋งอะเป็นลูกสาวแห่งชาติเนาะ สาวหล้าเห็นแล้วสาวหล้ายิ้มไปนำเลยพี่น้อง แบบดีใจหั้นนะพี่น้อง บ่อยากสิคิดว่าสาวหล้าลงคลิปลงไปแหละ พี่ FC ของน้องอุ๋งอิ๋งสิมากดติดตามสาวหล้าเนาะพี่น้อง สาวหล้าก็ต้องขอขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณจากใจเด้ สาวหล้าก็เป็นช่องน้อยๆช่องหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้มีคนติดตามหลาย สาวหล้าเห็นแล้วสาวหล้าแบบดีใจแบบบอกบ่ถูกเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ได้บุญบารมีจากน้องอุ๋งอิ๋ง ได้บุญบารมีจากน้องธิดาลาวเด้พี่น้องเอ้ย <laughs> อีหลีเว้าแล้วแล้วก็ดีใจเนาะพี่น้องเนาะ คืออย่างสาวหล้าเข้าไปเบิ่งคลิปน้องแสดงหั้นนะพี่น้อง แบบว่าลำฮ้องเพลงเทิงเวทีหั้นนะ ก็มีพี่ FC เนาะ ก็แบบ โอ้ย เขาเจ้าแบบคือสิฮักน้องอีหลีหั้นนะ แบบหอบมาลัยมาให้เป็นล้านเนาะพี่น้องเนาะ สาวหล้าเห็นแบบ ป๊าด เด็กน้อยคนนี้คือสิมีบุญวาสนาแฮงเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือว่าหั้นแหละ FC ก็ฮักน้องจากใจจริงเนาะ เพราะว่า FC ก็มีความสุข ทุกสิ่งทุกอย่างที่ FC มอบให้ก็คือออกมาจากหัวใจเนาะพี่น้อง โอเคพี่น้อง เดี๋ยวสาวหล้าสิให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่า เวลาที่ FC หอบมาลัยมาให้น้องหั้นนะ แบบหลายแฮง เป็นเด็กน้อยที่แบบว่ามีบุญบารมีหลายเนาะ เป็นเด็กน้อยที่แบบว่ามีพรสวรรค์ มีพรแสวง เสียงก็แบบโคตรเพราะโคตรดีเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็พ่อแม่น้องก็ซัพพอร์ตแบบเต็มที่หั้นนะพี่น้อง เพิ่นมักหมอลำ เพิ่นมักฮ้องเพลง พ่อแม่น้องก็แบบซัพพอร์ตน้อง ให้น้องเดินตามฝันเนาะ ก็คือความฝันของน้องก็อยากให้พ่อแม่สบายหั้นแหละพี่น้อง เด็กน้อยกตัญญูนี่บอกเลยว่าอนาคตไกลเนาะ แบบว่ามีแต่คนฮักคนหอมหั้นนะ มีแต่คนเอ็นดูเนาะพี่น้องเนาะ เห็นแล้วก็ดีใจแทนพ่อแม่เขาเจ้าเนาะ ดีใจแทนแม่ของน้อง สิเว้าแล้วก็ได้ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเบิ่งคลิปนำกันเด้อ
เสียงปรบมือสดๆอีกรอบกันละกันค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาลัยจากพ่อพ่อแม่ FC พลังเงียบทุกคนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณที่เอ็นดูอีหล่า แล้วก็ขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลังทุกอย่างเด้อค่ะ ที่เฮ็ดให้หล่ามีซุมื้อนี้ ทุกมื้อนี้หล่าก็บ่ได้ขาดหายอีหยัง กะขอขอบคุณพ่อกรรชัยเด้อค่ะ ขอบคุณทีมงานสาวน้อยทุกคนด้วยนะคะ ที่อุ้มชูอีหล่าเนาะค่ะเนาะ จนมื้อนี้หล่าได้มีนามว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณ FC ทุกคนเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไป
ไป
FC พลังเงียบ FC ไลฟ์สด ช่องพ่อกรรชัย 1 ล้านบาทนะครับ ตอนนี้ 1 ล้าน
ป๊าดโถ
ไม่หยังคือยุ่งกันเยอะไหมหน่อย สุดมันอัน
ค่ะ ว่าจังไดเนาะแม่แม่อย่าให้ติล่ะเอาสิพามวนอยู่ <laughs> อย่าพาอีหล่าให้ติล่ะ ขอเสียงพี่ๆด้านหลังหน่อยค่ะ ว่าจังไดเนาะปีนี้อลังการบ่ค่ะสาวน้อยเพชรบ้านแพงอ่ะ ขออนุญาตเปลี่ยนไมค์ซะก่อนเด้อค่ะ เอาอาจารย์ไปกันต่อกันแล้วกันจ้ะ
นี่แหละพี่น้อง เด็กน้อยไทยหั้นนะ บ่แม่นตั้งเว้าเด้ เขาเจ้าเก่ง เขาเจ้ามีความสามารถเนาะพี่น้องเนาะ อายุแค่นี้แต่ก็สร้างเงินได้มหาศาลเนาะ ดูแลพ่อแม่ได้หั้นนะ ความสามารถนี่แบบเปี่ยมหั้นนะ สิเว้าแล้วก็ได้ บวกกับแบบว่าคนซัพพอร์ตก็หลายเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือความโชคดีของคนไทยเด้พี่น้อง คนใดที่เกิดในพื้นแผ่นดินไทยหั้นนะพี่น้อง มีความโชคดีในตัวเด้ ในความรู้สึกของสาวหล้าเด้ เพราะว่าถ้าหากว่าเจ้าเก่ง เจ้ามีพรสวรรค์ เจ้าสามารถไปถึงฝันได้เนาะพี่น้อง เพราะว่ามีคนคอยซัพพอร์ตหลายแฮงเนาะพี่น้องเนาะ บวกกับเด็กน้อยก็เก่ง มีพรสวรรค์หั้นนะพี่น้อง ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็พร้อมสิเข้าไปซัพพอร์ตน้องหั้นนะพี่น้อง สาวหล้าก็ขอให้น้องดังๆ ปังๆ ไปกว่านี้เนาะพี่น้อง คืออย่างรายได้ที่เพิ่นได้มาจากพ่อแม่พี่น้อง FC ที่มอบให้นะพี่น้อง เพิ่นก็ได้แบ่งไปทำบุญเนาะ ได้แบ่งไปสร้างโรงเรียน โอ้ย แบบว่าจิตใจเพิ่นเนี่ยแบบโคตรดีเนาะ สิเว้าก็ได้ พ่อแม่สอนมาดีอะ เว้าง่ายๆ บ่น่าเลยถึงเฮ็ดให้แบบ FC อะฮักน้องทั้งประเทศเนาะพี่น้อง แบบว่าเป็นคนที่แบบว่าเผื่อแผ่คนอื่นหั้นนะพี่น้อง ใช้คำว่าได้มาแล้ว แล้วก็เผื่อแผ่คนอื่นนำเนาะพี่น้องเนาะ การสร้างบารมี การสร้างบุญน่ะ มันเป็นอันที่ยิ่งใหญ่เนาะพี่น้อง สาวหล้าเห็นแล้วสาวหล้าก็ดีใจนำน้องหลายๆ เนาะ คืออย่างน้องธิดาลาวก็ขอให้น้องแบบเดินตามพี่อุ๋งอิ๋งเนาะ ก็ขอให้น้องดังๆ ปังๆ คือกันเนาะพี่น้อง ก็คืออย่างน้องธิดาลาวก็เป็นหน้าเป็นตาให้คนลาวได้เลยเนาะพี่น้อง โอเคพี่น้อง สาวหล้าก็สิมาเว้าประมาณนี้เนาะ ก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความแบบยินดี และก็ปลื้มปิติเนาะพี่น้อง เห็นแล้วก็ดีใจแทนน้องหลายๆ เนาะ สาวหล้าก็เป็นหนึ่งใน FC เนาะพี่น้อง แล้วก็ก่อนอื่นหมดเนาะพี่น้อง สาวหล้าก็ต้องขอขอบคุณพี่ FC จากน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ แล้วก็ขอขอบคุณพี่ FC ของสาวหล้าทุกคนเนาะ ที่คอยเบิ่งคลิปให้สาวหล้า ที่คอยติดตามให้สาวหล้าเนาะพี่น้องเนาะ โอเค สาวหล้าก็สิขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อ ขอให้พี่น้องทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวหล้าแหน่ สบายดี สวัสดีค่ะ